ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ อันนี้ก็มีกล่องวัสดุมาส่งคุณยายเนาะ ส่งป้าจำลอง สหายหลายคนนะคะ ผู้ส่งเหรอ ผู้ส่งคุณจันทิรา ปากเกร็ดบ่ อิหยัง ปากหยังวะ สระบุรี สระบุรี แกะเบิ่งกันเด้อ มันคือหยังวะ คุณจันทิรา ว่าถ้ายายอ่านไม่ผิดนะ ใช่ไหม นี่ ใช่ปะ จันทิรา เมืองอิหยัง ปากเพชรบ่ อ๋อ ปากเกร็ดบ่ แม่นนะเนาะ จังหวัดสระบุรี ว่าซั่น นี่ นะ อ่านบ่ออกเด้อ บ่เป็นหยังดอกค่ะเนาะ ตัดเบิ่งก่อน อ่านออกบ่ออกก็เดี๋ยวเบิ่งมันมีหยังอยู่ข้างในนี่นะ เบิ่งก่อนที่นี่ คุณอ้อ เปิดรู้ก็รู้แล้ว รู้แล้วไป อ๋อ โอเค ค่ะ ไอ้ บ่แม่นตัดเสื้อแล้วบ่น้อ ว้าว มีตุ้มหูด้วย มีตุ้มหูด้วยค่ะพี่น้อง ตุ้มหู มีเสื้อ เสื้อนะ โอเค เสื้อผ้า ตุ้มหู อยากดูตุ้มหูก่อน เสื้อผ้านะคะ ที่ส่งมาให้คุณยาย ขอบคุณคุณอ้อด้วยค่ะ พับอย่างดีเลย พับอย่างดีเลยเนาะ แสดงว่าพี่อ้อนี่คนระเบียบเรียบร้อย คนสะอาด เพิ่นเป็นคนสะอาดเนาะ ก็ของในลังนี้ถึงมือคุณยายแล้วเด้อ คุณอ้อ เนี่ย ถึงมือคุณยายแล้วค่ะ เสื้อผ้า แต่ยายจะมาดูตุ้มหูดีกว่า สนใจตุ้มหู <laughs> นะ สนใจตุ้มหู สนใจรถแห่ อันนี้เป็นแบบไหนวะ จะใส่พรุ่งนี้ดีวะ ว้าว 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 ห่วย ใส่แบบไหนในบาดนี้ ฮะ โอ้ เอาแล้วมันใส่แบบไหน อันข้างในมาข้างหน้าข้างหลังวะ งงมึนตึ๊บ ข้างนี้บ่ ใส่แบบนี้บ่เนาะ มันคือแปลกแท้ว่าตุ้มหูคู่นี้วะ แปลกบ่ เอฟซี นี่แปลกๆ เนาะ <laughs> นี่ แปลกมากเลย ใส่แบบไหนถึงจะไม่แปลก แปลกอ่ะ ต้องเอาตัวใหญ่นี่ออกข้างนอกแน่นอนเลย ยายว่านะ เนาะ โอ้ย ไปอยู่ป่าดูดง ไปหาหน่อไม้ มันก็หาย หล่นหายนะเนี่ย นี่ คุณอ้อค่ะเจ้าค่ะ เออ สวย นี่ สวยนะแบบนี้นะ เป็นดอกไม้ค่ะ เก็บซะก่อนคู่นี้ เดี๋ยวต้องพิจารณาก่อนนะ พิจารณาก่อนเด้อ มาดูคู่นี้ก่อน โอ้ย คู่นี้ก็สวยเนาะ คู่นี้เป็นกิ๊บนี่หว่า เป็นกิ๊บติ๊บติ๊บ เป็นกิ๊บค่ะเนี่ย คู่ โอเค อันนี้ก็เป็นกิ๊บอีกนั่นแหละ ไหน สวยงามมากคุณอ้อ ขอบคุณเด้อ ถูกใจยายจังเลยค่ะ ที่คุณให้ของสวยๆ งามๆ มาหาให้ยายเนาะ น่ารักอนุเนะค่ะ โอ้ นอกนั้นนะเป็นกิ๊บหมดเลย มีตุ้มหูคู่เดียว แพงอยู่เด้อ ของเกรดเอนะ มีแต่ของเกรดเอ ได้รับเด้อของนะคุณอ้อ ตุ้มหูแล้วก็กิ๊บ อนุเนะชอบมากค่ะ ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองหลั่งไหลเทมาเข้ากระเป๋า หน้าที่การงานขอให้เจริญเจริญรุ่งเรือง ขอให้ครอบครัวคุณอ้อจงมีแต่ความสุข ขอให้สามีจงรัก ขอให้สามีจงรักลูกเต้า ขอให้ลูกเต้าจงรัก ไปไหนมาไหนก็ขอให้ครอบครัวของเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ให้สมความมุ่งมาดปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณอ้อ ขอบคุณมากค่ะ ของถึงแล้วนะคะ เป็นเสื้อผ้าค่ะ ตุ้มหูค่ะ แล้วก็กิ๊บนะคะ กิ๊บเนาะ กิ๊บเนาะ เนี่ย ถึงมือคุณยายจำลองแล้ว ขอบคุณค่ะ ฝากกราบขอขอบคุณด้วยเด้อ ขอให้เจริญเจริญค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สิ่งสำคัญที่สุด อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนนะคะ นี่ค่ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายนะ คลิปนี้ก็ขอฝากความคิดฮอดความคิดถึงไปหาคุณอ้อด้วย ขอให้คุณอ้อสุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณอ้อมีความสุขทุกวันนะคะ นะคะ คุณอ้อคะ ฟังยายหรือเปล่า ขอให้คุณอ้อน่ะ มีความสุขทุกวัน คุณงามความดีของเจ้าที่มอบให้ครอบครัวของคุณยาย ความเมตตากรุณาของเจ้าขอให้เจริญเจริญเถิดแม่คุณ สาธุ